ถึงเรื่องเสียงของคุณครูแต่ละท่าน คุณครูน้อยเป็นยังไงคะเสียง
เสียงคนนั้นก็จะเรียบๆแล้วก็อ่าละมุนละมุนแบบว่า อ่าคาบนี้นะคะครูให้เคลียร์งานนะคะนักเรียนถ้าเกิดใครที่ยังทำงานไม่เสร็จอ่ะครูพูดเหมือนหมออ่ะครูครูน่าจะพูดเหมือนหมออะพูดเบาๆอ่ะ แต่ว่าเสียงละมุนนะ <laughs> นึกออกไหมพูดเบาๆอ่ะแบบเวลาไม่เคยได้ยินหมอหมอสั่งยาไหม
อือฮึ
หมอสั่งยาก็จะแบบอ่าเดี๋ยวหมอนะครับก็จะให้ยาไปนะครับแล้วก็นี่นั่นนี่นี่แล้วแล้วหนูก็ เวลาหนูฟังเสียงครูน้อยเวลาครูน้อยพูดอะไรก็เสียงครูน้อยจะเป็นเสียงแบบเรียบๆละมุนละมุนแบบเสียงแบบ ฟังสบายหูมากแบบเสียงละมุนสุดๆแม่จำอ่าเพลงเราคำหอมอะไรที่หนูเคยเปิดให้แม่ฟังได้ไหม
ได้
นั่นแหละนั่นแหละคือเสียงแบบนั้นเลยคือแบบเพราะมากแล้วคือแบบหนูชอบมากแล้วแล้วก็ครูน้อยเป็นคน entertain ด้วยหนูก็เลยแบบโอเคเยี่ยมสุดยอด very good
ครูน้อย ครูน้อยพูดยังไง
ครูน้อยก็จะแบบว่า นักเรียนคนไหนที่ยังทำงานไม่เสร็จนะคะคาบนี้ครูจะให้เคลียร์งานให้หมดนะคะคือแบบมันฟังสบายหูอะแบบชอบ ใช่
แข็งแค่ อยู่แต่ นภา ฝูงภูมิ มารา สุด ปัญญา เรียม เอ่ย โอ้ อกคิดถึง คิดถึงคะนึงนอนวัน นอนให้ ไฟฝัน เห็นจันทร์แจ่มฟ้า โอ้ อกคิดถึง คิดถึงคะนึงนอนวัน นอนให้ ไฟฝัน เห็นจันทร์แจ่มฟ้า ทรง กลด สวยสด โสภา แสงทองส่องลา ควัน ตา เรียมเอ่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียวภาลีตะวันฉาย อยู่ห้องปหกทับแปด
ย ส่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียวภาลีตะวันฉาย อยู่ห้องป หกทับแปด เนื่องจากวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นวันครู หนูเลยจะมาขอบคุณคุณครูทุกท่านที่เคยสอนหนู เคย support หนู และเคยช่วยเหลือหนูในเรื่องต่างๆ แล้วก็คอยตักเตือนหนูเวลาที่หนูทำผิดค่ะ แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่หนูจะได้อยู่โรงเรียนนี้ หรือเปล่า แล้วก็คำขวัญของวันครูปีนี้นะคะ ก็คือ พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคตค่ะ แล้วก็เวลาที่ครูหลายๆคนเคยบอกหนูว่าหนูสวยแล้วก็หนูฉลาด หนูจะไม่ปฏิเสธเลยค่ะ เพราะมันคือเรื่องจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ